เอาละเว้ยจูซิงจะแตกจะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้วป้องป้องป้องเออนั่นแหละเรียบร้อยอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นรอบนี้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darky Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูโหลเกานะครับผมเอาลงแทนมู่ไปนะครับลงกับถังซานนะครับ ปักเป้าแล้วก็อาอินนะครับแล้วก็ตุกุปอนะครับวันนี้เราอยู่กันในด่านสี่สิบหก อ่าไม่ใช่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ดทับยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่ารอบนี้ก็ไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเราดูวิธีการจัดตำแหน่งอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราสับเปลี่ยนตำแหน่งกันหน่อยนะฮะเออนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม ขยับตำแหน่งมาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าจะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ตามดูกันไปนะครับผมเออ เนี่ยก็ ส่วนวิธีการบิวทีมแบบนี้นะครับก็ใครชื่นชอบก็ลองไปทำตามกันได้นะครับผมผมรู้สึกว่าคนดูหลายๆท่านนะครับที่ลองเอาวิธีบิวทีมแบบนี้ไปใช้นะครับสำหรับโหลไก่โหลเก้านะฮะเออก็ไม่ได้อวยกันนะทุกคนไม่ได้อวยนะครับผมแค่มาทำให้ดูว่าโหลเกาเนี่ย นะครับใช้กับทีมยังไงนะครับเออเอาลงแทนตัวไหนอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับผม คือก็ไม่ได้ตั้งใจจะอวยกันหรอกก็แค่อยากทำให้ดูนะครับว่าอ่าในเมื่อเราโหลเกาเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับตัวที่คนบอกว่ามันโกงผมก็เลยเอามาเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็วิธีการใช้ทีมให้เหมาะสมกับโหลเกาเนี่ยแล้วก็เอาโหลเกาเนี่ยไปยืนตำแหน่งไหนวิธีการที่แบบว่าเอาวางแผนหรือการจัดตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับโหลเกาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้คือผมไม่ได้มาอวยมันจริงๆนะ คือในเมื่อตัวมันเข้ามาเราก็ต้องเล่นไปตามเกมมันนะครับผมเออก็แค่มาเล่นให้ดูนะครับมาวางแผนให้ดูเฉยๆนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็ดูกันก่อนนะคือมันไม่ผ่านนะครับเออ นะครับด่านนี้มันไม่ผ่านนะครับแต่เดี๋ยว มันต้องมีวิธีผ่านสินะนะครับผมเออด่านเนี้ยผมบอกเลยมันเป็นมันเป็นด่านที่เจอจูซิงอ่ะทุกคนผมบอกเลยคือจูซิงมันมาล้วงหลังแล้วอีกอย่างหนึ่งถังซานผมมันยังไม่ร่างสองอะครับเออมันยังไม่ร่างสองมันค่อนข้างที่จะยากนะผมก็เลยจัดตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวผมก็สลับนะครับสลับเอา ตุกุป๋อมายืนหลังแล้วกันได้ไหม แบบนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวทุกคนลองดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าผมขยับตัวยังไงนะครับผมก็คือวิธีการลงด่านเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านมันก็ต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับผมอ่ามันก็ต้องดูแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องอาศัยวิธีหรือเทคนิคการวางแผนต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเราวางแผนอย่างนี้ปุ๊บตุกกุป๋อมายืนข้างหลังทุกคนนะครับก็อ่าตุกกุป๋อแตกไปแล้วด่านนี้นะครับก็เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงอันนี้คือเหมือนรู้สึกว่าผมกดมือแล้วผมเปิดผมอ่ากะจังหวะมันยังไม่ถูกใช่ไหมนะครับเนี่ยพอเราเปลี่ยนไปแบบนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่ผ่านนะเราก็จะเปลี่ยนแผนไปเลยไม่ใช่นะครับพอเราเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยแล้วเราก็ลองนะครับลองลงดูสักสองสามรอบแล้วกะจังหวะใช้ skill ให้ถูกนะครับ อ่าหรือไม่งั้นก็ลองขยับดูนะครับอีกนิดนึงอ่ะนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองขยับดูนะครับ คือเรามองว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ขยับหาตำแหน่งมันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในการสลับตำแหน่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังมองไม่ออกเนี่ยให้เราลองสัก สองสาม รอบดูนะครับเผื่อแผนนั้นมันจะดีนะครับมันอาจจะมีจังหวะที่มันผ่านได้นะครับก็รอบนี้เดี๋ยวลองดูกันนะว่าผ่านหรือเปล่านะครับผมก็เนี่ยอ่ารอบนี้ผมกดอันติทันนะ อ้าวไม่ทันนี่หว่า เออไม่ทันนี่หว่านึกว่าทันเว้ยมาพากตามหลังเอานะทุกคนนะครับมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> พากนรกนะครับ เออต้องรอดูนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูผมวิธีการเล่นของผมอะนะครับ คือที่ผมมาทำคลิปแบบนี้ให้ลงให้ดูนะไม่ใช่ว่าผมจะเอาแต่ด่านที่มันแบบผ่านแล้วเอามาลงให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ดูวิธีการแก้เกมของผมวิธีการปรับตำแหน่งวิธีการเล่นของผมนะครับเอ้ยถ้าไม่ผ่าน พี่เขาแก้เกมยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมจับติดปุ๊บรอบนี้อ่ะถังซานจับติดดีใช่ป่ะ เห็นไหมครับรอบแรกเราจับไม่ได้นะอ่ารอบนี้จับติดดีอ่ะถังซานจับอีกนะครับปักเป้าระเบิดไปนะครับตุ้มต่ำตุ้มต่ำอีกแล้วนะฮะปัก อ่ะมูป่ายแตก ไอ้ไม่ใช่ตู่กูปอตู่กูปอแตกนะครับรอบนี้ เนี่ยอ่ามันก็อาจจะยังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้เราเก็บรายละเอียดเก็บ อ่าจังหวะเอาไว้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆสังเกตนะครับค่อยๆดูมันไปนะครับบางทีเราต้องแก้เกมเอาเองนะครับผม อ่าบางทีเราต้องแก้เกมเอาเองนะ นะครับก็ประมาณนี้มันไม่ผ่านผมก็ขยับมาขยับไป ขยับแล้วขยับอีกนะครับ <laughs> ขยับไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ดูวิธีแก้เกมของผมไปเรื่อยๆนะอันนี้คือผมผมให้ทุกคนดูว่าวิธีแก้เกมเนี่ยแล้วเทคนิคต่างๆที่ผมแก้เกมเนี่ยผมหายังไงผมถึงผ่านนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยในคลิปเนี่ยผมผ่านนะครับแต่คือผมที่เอาคลิปแบบนี้มาให้ดูเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนดูวิธีแก้เกมนะครับเออวิธีแก้เกมกลยุทธ์ต่างๆที่ผมใช้ว่าผมทำยังไงมันถึงผ่านเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่ผ่านเราจะแก้เกมมันยังไงนะครับเราจะปรับเปลี่ยนยังไงดีนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีจังหวะปุ๊บอ้าวโหลเกาอันติขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเนี่ยจู่ซิงแตกแล้วนะทุกคนแตกแล้วนะแตกแล้วนะจู่ซิงแตกอ่าจู่ซิงจู่ซิงแตกปุ๊บเหลือแค่นี้ทุกคนเห็นไหมครับ อ่าทีนี้เหลือแล้วเหลือแค่นี้สองตัวนะครับเรียบร้อยครับผมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยเห็นไหม นะครับอ่านี่คือวิธีการแก้เกมนะครับ อ่าวิธีการแก้เกมแล้วก็วิธีหาจังหวะของมันนะครับก็ผมผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแก้เกมเองนะครับแล้วก็จะหาจังหวะผมก็เลยค่อนข้างที่จะมองออกว่าคือบางทีเนี่ย บางคนอาจจะแบบว่า บางคนอาจจะแบบว่าเนี่ยคือแผนนะที่ผมใช้ผ่านนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยไม่ผ่านรอบนึงเปลี่ยนคือยังมองไม่ออกเลยแต่ผมอ่ะคือเล่นมาแล้วผมแก้เกมบ่อยผมมองออกแล้วว่าแผนแบบนี้ไม่ผ่านผมก็เลยแก้ผมก็เลยเปลี่ยนเลยบางคนแต่แต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะผมแนะนำนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่คือผมผมชำนาญแล้วไงผมเล่นมาจะแบบผมรู้ว่าแบบนี้ไม่น่าผ่านนะ นะครับก็ลองหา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 ไปเรื่อยนะครับ คือเรามองอ่ะเราต้องมองให้ออกนะครับเราต้องมองให้ขาดนะครับก็อันนี้คือรายละเอียดนะครับสำหรับตัวละครโหลเกานะครับแล้วก็รายละเอียดตัวละครต่างๆที่ผมทำนะครับว่าผมบิ้วตัวละครยังไงบ้างทุกคนก็ดูตามภาพเอานะครับดูไม่ทันก็ย้อนหลังเอานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแทรกไปด้วยวิธีเล่นเทคนิคการเล่นต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนต้องมองให้ออกนะครับ ว่ามันไม่ มันไม่ผ่านเพราะอะไรมันยังไง เราจะแก้เกมเราจะปรับแผนยังไงนะครับ บางทีเข้ามาถามผมใน stream เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่อยากตอบนะ เออ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาถามมาถามกี่ทีก็จำไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันมันเยอะทุกคนเข้าใจเข้าใจผมด้วยคือผมอะ ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะมากนะครับผมก็คือเอาจริงๆผมก็อยากอยากตอบให้ได้ทุกคนนั่นแหละ แต่คือบางทีผมก็จำไม่ได้เนาะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาตัดคลิปที่ผมผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ตัดเอาไว้เป็นคลิปสั้นให้คนดูหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นเพื่อให้ตัวเองดูอะไรเงี้ยผมก็เลยค่อนข้างที่แบบจำไม่ค่อยได้นะครับบางทีผมก็จะแนะนำคนดูให้ไปดู stream ย้อนหลังเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้จริงๆทุกคนผมต้องขอประทานโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมบางทีมันจำไม่ได้จริงๆทุกคนบางทีผมก็เฮ้ยถ้าเราจำไม่ได้แล้วเราไปแนะนำเขาไปเราก็บอกไม่รู้ไม่รู้คือไม่รู้ไงถ้าไม่รู้แล้วเสือกไปบอกรู้เนี่ยเดี๋ยวงานเข้าอีกนะครับเดี๋ยวเอ้ยเอาไปทำแล้วมันไม่ได้ขึ้นมางานเข้าเราอีกนะฮะ ก็ นี่แหละต้องลองเราต้องดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามดูเทคนิคที่ผมใช้นะครับวิธีการกด skill บางทีผมจะเปิด auto บ้างปิด auto บ้างกดเองบ้างเปิด auto บ้างจังหวะไหนต้องกดเองจังหวะไหนต้องกด auto จังหวะไหนที่ โหลเกาหรือจังหวะไหนมู่ไปต้องกด skill ulti ร่างจริงวิญญาณยุทธอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอ่ะผมพยายามบอกตลอดเลยนะครับผมอ่าผมพยายามแนะนำคนดูตลอดเลยว่าเนี่ยมู่ไปต้องกดร่างจริงวิญญาณยุทธตอนนี้นะอะไรตอนนี้นะโหลเกาต้องเปิดร่างจริงตอนนี้นะต้องใช้ skill active ประมาณนี้นะตอนนี้นะจังหวะนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องพยายามสังเกตดูอะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนนะครับอ่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ